นะครับ แต่ว่าแถวนี้เขาเรียก ดอกเข้าพรรษาครับ ไอ้สีชมพู ขาวๆชมพูอ่อนๆนั่นนะครับ ผมก็ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ก็สิ้นเดือนใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ก็ฤดูฝนใกล้จะหมดไปแล้ว ก็จะพามาชมดอกกระเจียวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้ ก็ขึ้นเต็มที่แล้วครับ ออกเต็มที่แล้วนะครับ นี่ กระเจียวที่ผมปลูกไว้หน้าบ้านผมเนี่ยนะครับ เคยฉายให้ดูเอามาถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วครับ แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะขึ้นเยอะแล้วนะครับ น่าจะไม่เยอะกว่านี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพอถึง ประมาณ สิงหากันยาก็จะ หมดแล้วครับ ยุบไปนะครับ นี่ตัดออกแก่แล้ว นี่ก็แก่แล้วไปเลย ก็ปล่อยไว้เป็นปุ๋ยครับ ตัดมันเป็นปุ๋ย นี่ก็แก่แล้ว ต้นนี้หักนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่า เจ้าสามสี่ตัวของผมนี่นะครับ ก็เอาออกไปเลยดีกว่า เขาชอบเข้ามาวิ่งเล่นกันนะครับ ก็ ทำให้ ชนหักไปนะครับ ครับ เอามาดูกันครับ ที่เลี้ยงแถวๆนี้ก็เป็นกระเจียวพันธุ์หนึ่งเหมือนกันครับ แต่ว่าแถวนี้เขาเรียก ดอกเข้าพรรษาครับ ไอ้สีชมพู ขาวๆชมพูอ่อนๆนั่นนะครับ ผมก็ว่าสวยดีนะครับ นี่ เนี่ยครับ จะออกดอก ที่ว่าเรียกว่าดอกเข้าพรรษา เพราะว่าจะออกดอกช่วงเข้าพรรษานะครับ พอถึงหน้าแล้งก็จะหลบไปนอนใต้ดินเงียบกริบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเริ่มขึ้นมาประมาณมิถุนาก็เริ่มแทงยอดขึ้นมานะครับ แล้วก่อนออกพรรษาสักหน่อยนะครับ ไม่นาน เอ้ย ก่อนเข้าพรรษา ต้นเข้าพรรษา ไม่ใช่ออกพรรษานะครับ โทษทีครับ ต้นเข้าพรรษาครับ ก่อนจะเข้าพรรษาก็ จะออกดอกชูช่อสวยงามอย่างนี้ครับ นี่ผมเอามาปลูกไว้แถวนึงนะครับ สวยดีนะครับ มาก็ไอ้สีชมพูชัดเจนเนี่ยนะครับ สีชมพูเข้มๆนี่ก็ ดอกปทุมมานะครับ สีชมพูเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ก็มีหลายสีครับ มีสีชมพู อันนี้สีเขียวนะครับ อันนี้จะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามเหมือนดอกสีชมพูหรือดอกข้าวมันสานะครับ แต่ว่า ก็บานทนดีครับ เขียวปลูกเยอะๆก็สวยครับ นะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ ต้นพุดดันออกมาก็เลย โน้มออกมาด้านนอกหมดนะครับ อันนี้อีกพันหนึ่งครับ อันนี้อีกสีหนึ่งนี่สีชมพูอ่อน ครับ นั่นก็สีขาว นี่ฮะนี่ก็ขาว แต่ขาวนี่ออกดอกๆออกแรกๆก็ขาวสดสวยดีครับ แต่พอสักหน่อย พอโดนฝนมาก็จะคล้ายๆกับมีลาอะไรมาเกาะเป็นสนิมสนิมมาก ก็เลยขาวไม่สดแล้วครับเนี่ย ขาวไม่ใสแรกๆนะครับ นี่ก็ ปทุมมาแบบสีชมพูหมดนะครับ ชมพู สังเกตดูว่า พันธุ์นี้จะ แข็งแรงครับ ก้านใหญ่ โตเร็วขยายเร็วมากเลยนะครับ สีชมพูเข้มๆเนี่ยนะครับ ครับไอ้สีชมพูเข้มๆนี่มีสองชนิดนะครับ ชนิดดอกเล็กนะครับ อีกดอกอย่างนึงนี่ครับ นี่จะดอกเล็กนิดเดียว ดอกแค่นี้ครับ เนี่ย ไม่ใหญ่ครับ อยู่แค่นี้ ดอกเล็กใบเล็กนะครับ ใบจะเล็กกว่าไอ้อย่างดอกใหญ่นะครับ อันนี้ดอกใหญ่นะครับ ใบก็ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับ เยอะขึ้นง่าย อันนี้ อันนี้ก็ สีชมพู จางๆหน่อยนะครับ จางมาหน่อย พันธุ์นี้จะก้านเล็กนะครับ จะก้านค่อนข้างเล็กแล้วก็ก้านยาวนะครับ จะไม่ค่อยแข็งแรงล้มง่ายสังเกตดูนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยทนทานนะครับ ขึ้นยาก บางที หลายที่ ปีนี้ขึ้นอยู่พอปีหน้าอาจจะไม่ขึ้นแล้วเพราะตอนที่ผมปลูกแล้วผมปลูกเต็มหมดนะครับตรงนี้ไอ้สีเนี้ย ปีแล้วมีนะครับพอปีนี้ไม่ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยแข็งแรงและไม่ค่อยจะทนทานนะครับตายไปเหลืออยู่แค่นี้ เหลืออยู่ไม่เยอะครับนับได้ก็ประมาณสักสิบกอได้ นะครับ ต่างจากสีชมพูเข้มนี่ครับนี่แข็งแรงมากครับสีนี้ ปลูกเท่าไหร่ขึ้นหมดนะครับ นะ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังห่างๆอยู่นะครับผมก็ กะว่าจะใส่ให้มันแน่นไปปีหน้าก็น่าจะเยอะขึ้นนะครับ สีขาว สีขาวนี่ พอโดนฝนแล้วจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สีจะ เริ่มด่างนะครับ ตอนออกใหม่ก็สวยดีครับขาวสด ขาวสดใสมาออกใหม่นี่ ขาวสะอาดเลยพออยู่ๆไปก็เริ่ม สกปรกขึ้นนะพูดง่ายๆลายนะครับ ครับในลายละขาวลาย แต่ผมก็ว่าสีขาวนี่ถ้าปลูกแน่นๆถี่ๆเยอะๆก็น่าจะสวยดีเหมือนกันนะครับ ครับแต่ถ้าชอบว่าสีสันฉูดฉาดสดใสก็ แนะนำว่าให้ปลูกพันธุ์สีม่วงสีชมพูแก่เนี่ยครับสีชมพูเข้มออกม่วงเนี่ยครับ โตง่ายนะครับขึ้นง่ายด้วยแล้วก็ ออกดอกทนนะครับออก ทนทานครับ ปลูกใส่กระถางก็ได้ครับ หรือใส่ถุงดำก็ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมปลูกไว้ ผมไปทดลองใส่ถุงดำดูก็ใช้ได้ครับ เนี่ยครับ ผมมาตั้งไว้นี่ มาตั้งไว้ในดงสโหนนี่ครับ เห็นไหมครับ ใส่ถุงดำไว้ ขึ้นมาก็ ขุดเอาหัวมาหัวเล็กๆไม่ใหญ่เท่านี้นิ้วโป้งเนี่ย มาฝังไว้ในถุงดำนี่ใส่ถุงดำไว้นี่ตัวนี้ก็ออกแล้วครับ นี่ออกแล้วนะครับ แต่อาจจะดูแล้วไม่สมบูรณ์เหมือนเท่าที่อยู่ในดินนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ อันนี้จะใหญ่หรือเล็กก็อยู่ที่ วัสดุเอ่อภาชนะที่ใส่นะครับอันนี้ใส่ถุงไว้ สังเกตดู ต้นที่หัวอยู่ลึกๆเนี่ยตอนที่ผมลองขุดดูเนี่ย ขุดลงไป สักสามสิบเซนได้นะครับก็จะ อยู่ลึกขึ้นมาแล้ว ก้านจะใหญ่แข็งแรงมากครับ ถ้าอยู่ตื้นนี่ ก้านจะเล็กนะครับไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ครับก็สำหรับกระเจียวก็คงมีฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ